ที่สุดค่ะ ชอบมาก รอเครื่องแบบนี้มานานแล้ว สวัสดีค่ะ กันดานะคะ เป็น Content Creator ของ GandaGanda ค่ะ คือเราก็อยู่ในวงการ Beauty และแฟชั่น เราก็ต้องตามเทรนด์ให้ตลอดนะคะ อะไรที่ใหม่ที่ดีเราก็ต้องแบบขวนขวายเอามาลองแล้วก็มาบอกต่อ คือตอนนี้ก็น่าเจอ Fave Item แล้วอะมันตอบโจทย์มากเลยค่ะ วันนี้เราจะมา unboxing แล็ปท็อปของ Dell รุ่น XPS 15 กันนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูนะคะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง แพ็คซะดีเชียว เรียบร้อยมากเลย ดีไซน์สวยอะ่ะ ชอบสีเงินด้วยดูแบบเท่ดีเรียบๆ เฮ้ย ดูสิ มันบางมากเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะ บางพกพาง่าย เหมาะมากเพราะว่าชอบทำงานข้างนอกค่ะ จะทำงานที่ไหนก็คือสะดวกเลย ไหนลองเปิดดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มันหน้าจอ 15 นิ้วเหรอเนี่ย ดูกว้างกว่า 15 นิ้วเยอะเหมือนกันนะ นี่มันความละเอียด 4K Ultra HD Plus เลยนะ หน้าจอคมชัดมากๆ อย่างเงี้ยแหละใช่เลย แล้วสีสวยเหมือนจริงด้วย ที่ชอบ XPS 15 นะคะ ดีไซน์สวย แล้วก็เนี่ยค่ะ บางเฉียบเลยอะน้ำหนักเบาด้วย มันทำงานคล่องตัวมากเลยค่ะ จะไปที่ไหนก็ได้ ปิดจ็อบง่ายมาก ผู้หญิงแฟชั่น และเทคโนโลยีเนี่ยกันดารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันในแทบทุกวันนี้อยู่แล้ว มันช่วย support ให้งานเรา pro ขึ้น สวยขึ้น เราต้องสื่อออกไปให้มันดู real แล้วก็ตรงกับความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด ทุกวันนี้มันเป็นเหมือนปัจจัยที่ 5 ของกันดาแล้ว ก่อนที่เราออกจากบ้านเนี่ยเราต้องเปิดกระเป๋าแล้วเช็คว่าแบบมันอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่า XPS 15 ตอบโจทย์ Content Creator อย่างกันดามากค่ะ